สวัสดีจ้าทุกคนพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปรับชมบ้านสีทอง เห็นคนอื่นเขาไอ เอฟ ซี คนอื่นที่ไหน เอฟ ซี ของเราเอง ที่เขาบอกว่าเอดมินอยากได้บ้านสีทอง เอาไปเลย จัดไปทุกคนน่าจะได้ดู intro ไปแล้ว เป็นไงบ้างชอบใช่ไหม น่ารักสิแต่แบบว่าเออมันชั้นเดียวนะเออแบบว่าหน้าตาก็ อือหือมันน่ารักดีอ่ะเออนี่คือไอดีเอาไปเลย อ่ะกดโอเค รอแป๊บนึง กดดาวน์โหลด อ่ะ อ่ะประมาณหกร้อยเมตรก็เราก็ไปคนเดียวนะจ้า ไม่เอาที่รักไปด้วยหรอก เออแล้วก็ทุกคนใครยังไม่ติดตามก็ติดตามช่องของเราด้วยจะไม่พลาดไอดีมากมายน่ารักน่ารักมาฝาก แล้วก็ไปติดตามช่องที่เราเปิดใหม่ด้วยนะช่องเปิดใหม่ถ้าใครอยากได้ไอดีรวมกันเยอะๆก็ เข้าเข้าไปเอาเลยนะอือหือมีแต่น่ารักทั้งนั้นอ่ะอ่ะ ไป เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้ช่องใหม่ให้ทุกคน ไปกดติดตามนะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้ อ่ะ เห็นหรือยัง เห็นแล้วใช่ไหม ก็หน้าตาก็อือหือ ก็น่ารักดีอะอีกแบบหนึ่งอะแต่มันแบบว่าเออมันชั้นเดียวไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดี ก็ พอดีอยู่ได้อะไรประมาณนี้นะนี่ไงทุกคนเราก็มาถึงแล้วมาถึงแล้วก็เข้าไปดูสิ ว่าจะรออะไรเนี่ย นี่เห็นไหมเขาแบบว่าเขาเขาเขาแบบว่าเออจัดแต่งบ้านของเขาแบบว่าหน้าตา น่ารักเวอร์เลยอ่ะ ดูสิเขา เขาตกแต่งหน้าตาบ้านเขาอ่ะสุดยอด นี่เห็นไหมเขาเอาอะไรมาใส่ บ้านเราก็เลียนแบบเขาได้เลยนะหรือว่าไม่อยากเลียนแบบเขาเลียนเลียนแบบตัว เองก็ได้อ่ะดูสิหน้าบ้านมันจะมีอ่าส่วนดอกไม้นะส่วน ส่วนดอกไม้แล้วก็หลังบ้านก็ไม่มีอะไรก็มีต้นไม้เขียวๆเนี่ยบอกไม่ถูกเลย อ่ะเข้าไปในบ้านดีกว่า อือหือแต่มัน คนที่สร้างอ่ะเขาบอกว่าถ้าไม่เอาโต๊ะ วางตรงนี้มันก็โอเคนะเขาวางอย่างนี้เกะกะจังเลยเวลาเราเดินมารีวิวเนี่ยเกะกะเออแล้วตรงนี้ก็เออเขาทำที่โต๊ะ รับแขกดูทีวีก็ถูกอยู่แล้วแต่นั่นมันติด ติดดีเกินไงติดประตูเข้าเกิน อ่ะนี่ห้องนอนห้องนอนก็มันจะมีห้องทำงานด้วย ทำงานด้วยนอนด้วยอืมแล้วก็นั่งดูกระจกไป อ่ะตู้เปิดเสื้อผ้าไม่มีเสื้อผ้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อือเขาอะไรมาแต่งเว้ย เออนี่ห้องน้ำห้องนอนนี่ก็ห้องครัวอ้าวหมดแล้วเหรอ ทำไมหมดเร็วจังเลย อืมอ้าวมีอีกห้องหนึ่งมีห้องนอนอย่างเดียว อืมมีโต๊ะ นั่งกดโน้ตบุ๊กด้วยนะ อืม บ้านใครเอ่ยบ้านใครเอ่ยที่เหมือนแบบนี้คอมเมนต์บอกกันด้วย อ่ะ ก็ จบไปแล้วนะนะจ๊ะทุกคนเป็นไงบ้างชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม นะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาไอดีแบบว่าเออน่ารักน่ารักมาฝากให้ทุกคนอีกนะถ้าทุกคนติดตามแล้วก็มียอดวิวเยอะๆเออ นะขอบคุณมากเลยที่กดติดตามช่องใหม่ ช่อง ช่องเก่าด้วยนะช่องใหญ่ของเราโอเคนะตอนนี้เราก็มาสอนทุกคนเอ่ออีก อีกทีหนึ่งก็ถ้าใครดูรีวิวเสร็จแล้วก็ไม่อยากดูต่อก็ตามใจเลยนะไม่อยากดูก็แล้วแต่เพราะตอนนี้เรากำลังหามุมอยู่เพื่อจะไปทำหน้าปกช่อง YouTube ของเรานั่นเอง นะ เราต้องบินขึ้นนิดหน่อยใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราไม่บินขึ้นเนี่ยมันไม่น่ารักอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวยังยังยังไม่ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราปรับให้ดู ก็ทุกคนก็ไปเรียนปรับได้นะ ต้องขยับก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางอ่ะ อ่ะก็เราคิดว่าประมาณนี้ชอบแล้วเราก็ไปปิดโลโก้มันเลย ปิดโลโก้มัน อ่ะแล้วก็ถ่ายสกินนี่เลย เสร็จแล้วนิดเดียวเอง ง่ายมากเลย มันโคตรง่ายมาก เราก็ทำแบบนี้ตลอด อ่ะตอนนี้เราก็ มาสอนทุกคนทำ intro เดี๋ยว ว่าบ้านหลังนี้เขาทำยังไงเดี๋ยวคอยดูนะ อ่ะเอาประมาณ ระยะประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็อ้าวปิดทำไมอ่ะ อืม แล้วก็ปิดคน ปิดโลโก้ อ่ะ เรา ถ่ายหนึ่งสองสามให้มันอยู่ตรงกลางก่อนโอเคหนึ่งสองสามถ่ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วถ่ายแล้วนะ เราต้องถ่ายแล้วนะ เราต้องยืนให้มัน smooth อ่ะให้มันว่าช้าๆให้มันอยู่ตรงกลางหน้าจอของเรา อ่ะเห็นไหม ให้แบบว่าให้มันอยู่ตรงกลาง หน้าจอของเราเอง ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน อ่ะกลับมา ถอยหลัง อ่ะก็ หมดแล้วมีแค่นี้แหละเออ bye bye เดี๋ยวพบกันใหม่รักทุกคนนะจ้า